สวัสดีค่ะ น้องถุงเงินมาสวัสดีนะคะ วันนี้แม่นุก ตื่นตี 5เหมือนเดิมนะคะ เอา เห็นเบาะของน้องถุงเงินมันเก่ามากนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเบาะให้นะคะ ถุงเงินเขาก็จะ ขึ้นขึ้นลงลงลำบากหน่อยนะคะ มันมีกรงมันเป็น2ชั้นเนาะ จริงๆแล้วอยากได้กรงชั้นเดียวให้ถุงเงินนะคะ เพราะว่าเขากระโดดขึ้นกระโดดลงลำบาก เขาจะร้องตลอดเลย ถ้าเขาเห็นแม่เวลาเขาจะลงนะคะ แต่เวลาแม่ไม่อยู่ไม่รู้เขาลง เขาก็กระโดดลงนะคะ ถ้าได้กรงชั้นเดียวแบบกว้างๆให้เขา เขาคงจะมีความสุขมากนะคะ ท่านใดจะเมตตากรงให้ถุงเงิน ถุงเงินก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ สงสารเขาจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาพิการ3ขานะคะ กรงของเขามันเป็น2ชั้นนะคะ แม่นุกเลยอยากให้เขามีกรงที่มัน ติดพื้นแล้วก็ไม่ต้องสูงมากอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันมีพื้นที่ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเช้าอันนี้ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนอาจจะมีเสียงดังแทรกซ้อนหน่อยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ให้อาหารเด็กๆมารอนะคะ มารอให้แม่ให้อาหารเมื่อเช้าอากาศไม่ดีเลยนะคะ ฝนตกตั้งแต่ ช่วงตีไหนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาถึงเช้าโชคดีที่ฝนมันหยุดนะคะ ก็เลยให้อาหารเด็กเด็กแบบ โอ้โหเสียเวลามากเลยต้องเอาไม้มาถูพื้น ให้มันแห้งแล้วก็ให้เด็กๆเขาลงไปกินอาหารกันนะคะ เจ้าส้มก็มารอเนี่ยค่ะ พากันรอ ได้ยินเสียงรถตัดหญ้าไหมคะ นักการตัดหญ้าอีกแล้ว ก็จะเสียงดังมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะ อากาศแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่จะผ่านหน้าฝนไปสักทีนะคะ เบื่อฝนมากอะ ตกท่วมบ้านท่วมเมือง ตกไม่พอดีนะคะ เขาก็เลยมากินอาหารกันตรงนี้นะคะ เขาไม่ชอบ บัวขาวกับชาเย็นนะคะ เด็กๆนะคะ ไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะได้ตัดหญ้าหรือเปล่านะคะ ถ้าอากาศไม่แห้งก็ไม่มีใครอยากทำอะ อากาศไม่แห้งไม่อยากทำอะไร หญ้าก็ เกิดไวมากอะหน้าฝน อันนี้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหเป็นลูกเยอะมากเลยค่ะ หน้าฝนมัน ฝนตกลงมาดียิ่งกว่าปุ๋ยอีกค่ะ หญ้าเกิดดีงามเหลือเกิน อันนี้สีเทานะคะ สีเทา เด็กๆในกรงข้างบ้านนะคะ อันนี้กรงของพวกชบา พวกเสือน้อย อันนี้ กรงของมะขามนะคะ กินหมดแล้วแม่เก็บออกนะคะ เก็บออกไปล้างเรียบร้อยค่ะ ตอนเย็นก็กินใหม่ โอ้ยมะขาม ง่วงแล้วค่ะ กินอิ่มแล้วก็ง่วงค่ะ กินอิ่มแล้วก็ง่วงค่ะ ดูแลบลิ้นลิ้นจุกปากเลย หมูมู่นะคะ หมูมู่กับแม่จำปีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู น้องตุ๊กตานะคะ โอ้สวยจังเลยค่ะ วันนี้ออกไม่ได้นะลูก แม่รีบแล้วก็ฝนก็ตกด้วย เดี๋ยวกินอาหารในนี้นะ ดูเขารำคาญแม่ เดี๋ยวขนหนูก็จะยาวสวยเต็มตัวเลยค่ะกำลังน่ารักค่ะ ขนกำลังเกิดละ นี่ หัวจะปวดค่ะ จะเอาไปปล่อยวัดละ จับเหมียวเล็กไม่ได้เลยค่ะ เมื่อเช้านี้เขาไม่ให้จับเลย น้องเลยไม่ได้ออกมาเล่นเลยค่ะ เมื่อเช้าขนาดแม่ตื่นตั้งแต่ตี 5เขาไม่เปิดโอกาสให้แม่จับเขาเลย เขาจะรู้เขาจะวิ่งหนีตลอดเลย จับไม่ได้จะตะครุบไม่ทันเลยค่ะเหมียวเล็ก เป็นปัญหามากๆนะคะ น้องก็เลยไม่ได้ออกมาเล่นเลยค่ะ เมื่อเช้านี้ ไม่รู้จะว่ายังไง นี่ หัวจะปวดกับเล็กมากเลยนะเล็กรู้ไหม ไม่ยอมเข้ากรงให้เลย แม่ก็ยิ่งรีบนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาส่งข่าวความน่ารักของเด็กๆนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอทำงานต่อก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากชมโฆษณาให้พวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ